นี่คือ nac long ครับ nac long เป็นยาละลายเสมหะชนิดเม็ดฟูที่มีตัวยาสำคัญคือตัวยา N-acetylcysteine ขนาด 600 มิลลิกรัม และแน่นอนครับว่ามันไม่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ ซึ่งคุณสามารถหาซื้อเจ้า nac long นี้ได้ในร้านขายยาทั่วไปครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่รู้ก็คือ ไม่ใช่ทุกร้านยาที่จะมี nac long แต่เชื่อได้ครับว่าแทบทุกร้านยานั้นมีตัวยา N-acetylcysteine ขนาด 600 มิลลิกรัมให้คุณแน่นอน เพราะนี่ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นที่ร้านยาถามหา nac long แล้วเขาบอกว่ามันไม่มีมันหมด แล้วเอาตัวอื่นมาให้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณพลิกข้างหลังซองแล้วเห็นว่าตัวยาสำคัญมันเขียนว่า N-acetylcysteine เนี่ย มันก็เหมือนกับ nac long นั่นแหละครับ อย่าไปเชิดใส่เภสัชเขาอารมณ์ประมาณว่าแบบฉันจะมาเอา nac long ใน TikTok เขาบอกว่าให้กิน nac long เท่านั้น อย่าหาทำครับ คือมันไม่ได้ดู educate หรืออะไรเลย มันติงตองครับ อารมณ์มันเหมือนคุณกำลังอยากกินข้าวมันไก่อาตี แต่ว่าร้านข้าวมันไก่อาตีปิด คุณก็เลยเดินไปโวยวายใส่ร้านข้าวมันไก่อาหมวย ว่าแบบทำไมข้าวมันไก่อาตีปิด ฉันไม่กินของเธอหรอกนะข้าวมันไก่อาหมวยเนี่ย ฉันจะกินข้าวมันไก่อาตีเท่านั้น รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ครับมันติงตอง และสำหรับคำถามยอดฮิตว่ามันสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้จริงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่จริงครับ คือเรื่องนี้ผมจะขอใช้เวลาในการอธิบายหน่อยนะครับ คือในโลกนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2สิ่งหลักๆที่ทำให้คนเราเนี่ยรู้สึกป่วยเป็นไข้ไม่สบายได้ 1ก็คือตัวเชื้อแบคทีเรีย 2คือเชื้อไวรัส ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยผมว่าเชื้อแบคทีเรียมันก็เหมือนกับข้าศึกครับ เป็นทหารข้าศึกที่บุกเข้ามา สิ่งที่คุณจะเอาไปต่อสู้กับเขาได้ก็ต้องเป็นอาวุธใช่ไหมครับ คุณอาจจะต้องขนปืนขนมีดขนดาบขนอะไรไปต่อสู้กับเขา นี่คือวิธีการที่เราใช้รักษากับแบคทีเรีย อาวุธที่ว่านั้นก็คือพวกยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับ แต่สำหรับไวรัสเนี่ย ผมคิดว่ามันเหมือนผีครับ ถ้าคุณเจอผีคุณจะทำยังไงฮะ คุณจะเอาปืนไปยิงเขาไหม ก็คงไม่ใช่ไหมครับ เราก็คงจะต้องไปตามหมอผี สวดมนต์
ดูธรรมะธัมโมมั่งดี
ใช้คาถาอาคม พรมน้ำมนต์ไล่เขาออกไป ซึ่งไอ้น้ำมนต์ที่ผมเปรียบเทียบอยู่เนี่ย มันก็คือยาต้านเชื้อไวรัสนั่นเองครับ ทีนี้เราถามว่าไอ้ N-acetylcysteine เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน คือมันไม่ใช่ทั้งปืน แล้วมันก็ไม่ใช่น้ำมนต์ด้วยครับ สำหรับผมมันเหมือนกับกางเกงในอ่ะ มันฟังดูไม่เกี่ยวใช่ไหมล่ะครับ ใช่ครับมันไม่เกี่ยว คือเราใส่กางเกงในเพื่อความสะดวกสบายใช่ไหมครับ ให้มันโอบรัดกระชับเอว เพิ่มความคล่องแคล่วมั่นใจในการใช้ชีวิต แต่เราไม่ต้องใส่กางเกงในไปสู้กับข้าศึกก็ได้ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องใส่กางเกงในไปไล่ผีก็ได้ พระเขายังไม่ใส่กางเกงในเลยครับ คือถ้าเราไม่ได้หนาวไข่กางเกงในมันก็ไม่จำเป็น ดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าผมไม่ได้กำลังมีเสลดมีเสมหะอยู่เต็มคอเนี่ย <coughs> สิ่งแรกที่ผมจะไม่ไปทำเลยก็คือการพาตัวเองไปร้านยาเพื่อขอซื้อยาขับเสลดครับ จะไปเพื่อ
เพื่ออะไร มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้